นิสสันยุโรปได้ทำการเปิดตัวรถตู้ใหม่ล่าสุดกับ Nissan เอ็น วี สามร้อย โฉม Minorchange มีการเปลี่ยนแปลงทั้งดีไซน์ภายนอกใหม่ คล้ายกับปิกอัพนาวาร่า โดยเฉพาะภายในห้องโดยสารออกแบบใหม่หมดเพื่อความทันสมัยมากขึ้น ทั้งยังติดตั้งเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร มีให้เลือกทั้งหมด สาม ความแรง Nissan เอ็น วี สามร้อย จะเป็นฝาแฝดกับ Renault Trafic และ Opel Vivaro โดยการปรับโฉมใหม่ให้กับรถตู้เชิงพาณิชย์อย่าง เอ็น วี สามร้อย Minorchange จะได้รับการดีไซน์หน้าตารถใหม่ให้มีความเหลี่ยมสันมากขึ้น ไฟหน้าใหม่ Full แอล อี ดี ต่อเนื่องกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ ลักษณะเดียวกับปิกอัพนิสสันนาวาร่า พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า สี่ จุด ส่วนนอกนั้นจะมีดีไซน์ไม่ต่างจากเดิมนะครับ แต่สามารถเลือกล้ออลลอยลายใหม่ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วเป็นอุปกรณ์เสริมได้ ไฮไลท์สำคัญจะอยู่ภายในห้องโดยสาร แผงคอนโซลหน้าและพวงมาลัยออกแบบใหม่ พร้อมการใช้วัสดุคุณภาพดีขึ้น หรูหรามากขึ้น มีหน้าจอความบันเทิงขนาด แปด นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto นอกจากนี้ ภายในตู้เก็บสัมภาระจะมีพื้นที่มากขึ้น แปดสิบแปด ลิตร ในด้านความปลอดภัย จะได้การแจ้งเตือนจุดอับสายตา แจ้งเตือนการออกนอกเลน จดจำและอ่านป้ายจราจร ถุงลมนิรภัยปรับปรุงใหม่ และ Adaptive Cruise Control คุมความเร็วคงที่อัตโนมัติแปรผัน ขุมพลังจะมีเพียงขนาดเดียวนะครับ คือเทอร์โบดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร แต่จะแบ่งออกเป็น สาม ความแรง คือ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สำหรับการวางจำหน่ายในยุโรป จะมีขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ ราคาโฉมปัจจุบันในอังกฤษอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบ ปอนด์ หรือ เก้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ